สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มุนอจะพาทุกคนมาดูนี่นะคะ การเนี่ยค่ะ การสานใบไม้เนี่ยค่ะ ใบตองตึงนะคะ ที่เราใช้มุงหลังคาบ้านแล้วก็หลังคากระท่อมนะคะ หน้าตาของเขาก็จะแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นแผงที่เขาสานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ ประมาณ หลังคาเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยนิยมกันแล้วนะทุกคน เพราะว่าด้วยความที่แบบมันไม่ทนนะคะ ปีต่อปี ถ้าใช้หลังคากันเนี่ยค่ะ หลังคานี่นะคะ หลังคาใบตองตึงมันต้องใช้ปีต่อปี เพราะฉะนั้นมันต้องเก็บทุกปี เขาก็เลยไม่ค่อยนิยมกันแล้วนะคะ มุงสูงนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ จะเห็นว่าจะมีแค่กระเบื้องแล้วก็สังกะสีนะทุกคนที่ได้รับความนิยม นี่ หลังคาบ้านของหมู่บ้านเรานะคะ เห็นไหมทุกคนเนี่ยมันจะมีแซมตรงนี้นิดหนึ่งที่เป็นใบตองตึงนะคะ นี่ นี่ สังเกตเห็นว่าจะมีแต่กระเบื้องแล้วก็สังกะสีนะคะ ในหมู่บ้าน เดี๋ยวมุนอจะให้ดูนะคะ ทุกคนว่าวิธีทำยังไง ซึ่งเมื่อก่อนมุนอก็ทำเป็นนะ ตอนนี้ก็ยังทำเป็นอยู่ทุกคน มันไม่ยาก มันไม่ได้มีวิธีอะไรซับซ้อนเลยนะ ก็แค่แบบเนี้ยค่ะ ใบตองตึงอย่างนี้ ก็แค่พับครึ่งลงอย่างนี้ เสียบเข้าไม้นะทุกคนเนี่ย สมมุตินะ อันนี้คือไม้สองอัน ก็คือใบตองตึง นี่ พับครึ่งอย่างนี้ แล้วก็เอาไม้อีกอันหนึ่งทักอย่างนี้ แล้วก็จะใช้ตอกอีกอันหนึ่งก็คือแบบล็อกไว้ เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีทำกันนะคะ ไม่ยาก ทำง่าย เริ่มแรกเลยนะทุกคน นี่เขาก็จะเอาใบตองตึงหนึ่งใบ มัดไว้ เอ้ย เสียบเข้าไปเนี่ย รอบเรียบร้อยนะคะ นี่คุณพ่อก็จะเอาอีกสองใบนะคะ หาใบที่ขนาดเท่ากันค่ะ วางลงไป เสียบเข้าข้างใน เอาตอกอันนี้นะคะ เสียบเข้าไประหว่างสองแผงนี้นะคะ ก็คือล็อกให้มันอยู่นะคะ นี่ เสียบไว้ นี่นะทุกคน เขาก็จะทำอย่างนี้นะคะ เอาใบตองตึงวางเรียงกันสองชั้นค่ะทุกคน หาขนาดใบที่เท่ากันนะคะ แล้วก็พักหางเข้าไปเก็บข้างใน เอาตอกทักไว้ แทงเข้าไปค่ะ เขาจะแทงระหว่างนี้นะทุกคน นี่ สองใบนี้ ระหว่างสองแผงนี้นะคะ นี่
เตเลเกอ
นี่นะคะ วางซ้อนกันไปเรื่อยๆทำเป็นลูกโซ่นะ เอาอันนั้นทักไว้ เอาตอกอีกอันหนึ่งเสียบเข้าไป เสียบระหว่างสองแผง ม้วนลง เสียบเข้า นี่ เป็นการล็อกไว้นะทุกคน อันสุดท้ายนะทุกคน ปีกสุดท้ายก็จะใช้แผ่นเดียวโดยการพับครึ่งนะคะ นี่ใบเดียวพับครึ่งแล้วก็ นี่ ปีกเหมือนเดิมค่ะ เสียบไว้ นี่ อันนี้ก็จะมาล็อกกับอันนี้นะคะ นั่นเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ ทุกคนเดี๋ยวนี้อันนี้ก็คือแบบราคาแพงนะ เนื่องจากเขาไม่ค่อยนิยมกัน แล้วก็ถ้าเราจะต้องใช้จริงๆก็คือใช้ในส่วนที่จำเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยราคาแพงขึ้น 100 แผ่นนะทุกคนเนี่ย 100 แผ่น 500 บาท ก็ตกประมาณแผ่นละ 5 บาท ถ้าให้เราไปเก็บขายเราก็ขี้เกียจเหมือนกันแหละทุกคน มันหนักมันเหนื่อยนะ กว่าจะได้มาแต่ละขั้นตอนมันก็ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ เนี่ย เพราะว่าเนี่ยเราต้องไปเก็บอันนี้มาจากในป่า ใบตองตึงมาจากในป่า แล้วก็มาเหลาไม้เนี่ย ตอกนี่นะคะ แล้วก็นี่ต้องตากอันนี้ออกด้วยนะ เนี่ย ก้างยาวๆเนี่ยต้องตากออก ถ้าเราไม่ตากออกมันก็จะมีแบบโผล่เนี่ย โผล่ออกมาอย่างนี้ลงบ้างขึ้นบ้าง มันก็เลยต้องตากให้มันเรียบเสมอกันนะคะ ตากก้างมันออกก่อน เอาจริงๆนะกว่าจะได้อันหนึ่งอันหนึ่งเนี่ย ถ้าอันละ5 บาทนะ อันละ5 บาทนะมุนอมองว่ายังไม่คุ้มเลยนะ เนี่ย แต่คนซื้อเขาก็บอกว่าแพง คนทำก็บอกว่าไม่คุ้ม มันก็จะประมาณนั้นแหละทุกคน หลากหลายธุรกิจนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังมีคนเก็บมาขายอยู่ แค่มันไม่ค่อยมีคนนิยมเอามาทำหลังคาบ้านแล้ว เพราะว่ามันไม่ทนนะคะ ก็คือต้องใช้ปีต่อปีเปลี่ยน ยิ่งถ้าแบบไก่ขึ้นบ่อยๆนะทุกคน หลังคาไหนที่แบบมีไก่ขึ้นบ่อยๆ ขึ้นไปเหยียบนะ รั่วเร็วมาก นี่นะคะ ทุกคนหลังคาโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระเบื้องแล้วก็สังกะสีเกือบทุกบ้านเลยนะคะ นี่เห็นไหมทุกคน อันนี้อาจจะเป็นใบตองตึงนะคะ ที่แบบส่วนเกินของบ้านที่แบบมันไม่สามารถต่อเติมอย่างอื่นได้นอกจากใบตองตึงนะคะ เขาก็จะใช้ใบตองตึง
แม่แมงมุมอ่ะแมงมุมย่างหลังคา
นี่บ้านนี้เขาก็จะใช้ห้องครัวเป็นสังกะสีนะคะ ส่วนตัวบ้านจะเป็นกระเบื้องค่ะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ฝนมันสาดเข้ามานะเขาก็เลยใช้ใบตองตึงปิดนะทุกคน ซ่อมแซมนิดหน่อย ส่วนบ้านนี้ก็กำลังต่อเติมห้องครัวค่ะทุกคน เป็นห้องครัวด้วยความที่แบบเขานอนอยู่ในห้องครัวอยู่แล้ว ทีนี้การมุงใบตองตึงอย่างเนี้ยทุกคน ใช้หลังคาเป็นใบตองตึง มันจะทำให้รู้สึกเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะครึ่งทรงนะคะ ก็คือทรงเป็นไม้ไผ่ค่ะ แล้วก็ใช้ใบตองตึงวางกันเป็นชั้นๆนะคะ แล้วก็ใช้ตอกยึกไว้ค่ะ ไม่ใช้ตะปูนะคะทุกคน เขาก็จะใช้ตอกมัดไว้อย่างนี้ ซึ่งมันต้องใช้ตอกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเรียงกันเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างนี้นะคะ ถ้าชั้นถี่ๆหน่อยมันก็จะทนหน่อยนะคะ การมุงใบตองตึงอย่างนี้มันจะทำให้ถ้าเราอยู่ในบ้านมันก็จะทำให้เรารู้สึกเย็นกว่ากระเบื้องแล้วก็สังกะสีค่ะ แต่ด้วยความที่เขาไม่ค่อยทนนะคะ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้ว นี่ค่ะ เราก็จะเรียงกันเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่มุมกว้างนะคะ ทุกคน ก็คือจะเรียงขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือแบบใช้หลายร้อยแผ่นเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน หนึ่งมัดก็จะมี 50 แผ่นนะคะ เขาก็ซื้อมาค่ะ มีคนรับจ้างทำอยู่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นของคุณพ่อค่ะ ของคุณพ่อนี่ก็บ้านนี่ไม่ต้องมุงหลังคาแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของกระท่อมที่ไร่ค่ะ คุณพ่อก็ต้องทำเพิ่มเติมนะคะ ไร่หนึ่งก็ใช้ประมาณ 40-50 แผ่นค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะทุกคน ถึงแม้การมุงหลังคาด้วยใบตองตึง มันอาจจะไม่ได้รับความนิยมแล้ว แต่การมุงหลังคาด้วยใบไม้อันนี้ มันก็ทำให้เรารู้สึกเย็นกว่าการมุงหลังคาด้วยกระเบื้องแล้วก็สังกะสีนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ